โอ้โห น้ำชา ปาทีเด็ดนุ่งบิกินี่สีสดใสโชว์อกอึ๋งหุ่นดีแซ่บทะเลเดือดมาก น้ำชาชีรณัฐ ปาทีเด็ดนุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วสีสดใสเตะตา โชว์อกอึ๋งหุ่นดีทริปนี้แม่แซ่บทะเลเดือดมาก ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังขยันดูแลตัวเองและยังเป๊ะไม่เปลี่ยนเลย สำหรับนักร้องนักแสดงสาวน้ำชาชีรณัฐที่มักจะมีมุมสวยๆแซ่บๆออกมาให้แฟนคลับน้อยใหญ่ได้ติดตามอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุด น้ำชาชีรณัฐก็ได้หอบเอาความแซ่บซ่าไปเช็คอินที่ทะเลสมุย และแน่นอนว่าทริปนี้คุณแม่คนสวยก็ไม่พลาดเปิดโหมดร้อน ฉ่าไฟลุกมาให้ได้ว้าวกันสนั่น โดยงานนี้สาวน้ำชาก็มาในลุคนุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วสีฟ้าสดใสกระแทกตา อวดหุ่นดีผิวสวยและอกอึ๋งทะลักล้น ซึ่งก็แน่นอนว่าหลังจากที่ได้เห็นดามเจความฮอต ความร้อนฉ่าชวนว้าวุ่นที่สาวน้ำชาปามาให้ได้เห็นแล้วนั้น แฟนๆต่างก็ว้าวสนั่นพร้อมกับคอมเมนต์สาดไฟลุกซูฮกกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว ชีรณัฐ ยูสานนท์ชื่อเล่นน้ำชาเป็นบุตรของร้อยเอกชมพลกับสุนิสายูสานนท์มีน้องชายหนึ่งคนชื่อกสิดิตยูสานนท์ชื่อเล่นน้ำซุปครอบครัวมีเชื้อสาย เวียดนามฐานะทางบ้านดีมากอยู่แล้ว มารดาเป็นประธานบริษัทและเป็นผู้บริหารโรงแรม ส่วนบิดารับราชการทหารและเป็นนักการเมืองพรรครักสันติ ชีรณัฐเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนมาตาเดอีวิทยาลัย จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองจึงย้ายไปเรียนประจำที่วิทยาลัยเซนต์บริจิตเลสมูดี เอส บรยิตคอลเลจเลสมูดี เมืองเพิร์ธประเทศออสเตรเลีย แปด หลังสำเร็จการศึกษาเธอจึงกลับมาศึกษาต่อระดับปริญญาตรีที่ วิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยศิลปากร แต่พ้นสภาพการเป็นนักศึกษาเนื่องจากทำงานในวงการบันเทิงจึงไม่มีเวลาไปเรียนหนังสือต้องย้ายไปเรียนที่วิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยกรุงเทพ แต่ท้ายสุดเธอจบปริญญาตรีที่วิทยาลัยนานาชาติราฟเฟิลส์ในสาขากราฟิกดีไซน์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก